อำนาจเจริญ ตรวจจับยึดยาบ้าได้ 160,000 เม็ด กอรมน.จังหวัดอำนาจเจริญ และตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมฝ่ายปกครอง ร่วมแถลงข่าว ตรวจยึดยาเสพติดประเภทที่ 1 หรือยาบ้า ในวันนี้พันเอกอัครพล มูลประดับ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญฝ่ายทหาร มอบหมายให้เจ้าที่ฝ่ายการข่าว กลุ่มงานนโยบายแผนและการข่าว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ แถลงข่าวการยึดยาเสพติด เมื่อวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 ณ กองร้อยทหารพรานที่ 2305 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 กองกำลังสุรนารี ได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวว่า จะมีการลักลอบนำยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้าน บริเวณฝั่งแม่น้ำโขงทางด้านทิศใต้บ้านชานุมาน มาจนถึงบริเวณห้วยไผ่ทิศใต้บ้านโนนสำราญ ตำบลชานุมาน อำเภอชานุมาน จึงได้มีการประสานบูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่อำนาจเจริญ พร้อมด้วยตำรวจภูธรและฝ่ายปกครอง ได้มีการสนธิกำลัง ซุ่มเฝ้าตรวจ และเมื่อเวลาประมาณ 18:45 น.เจ้าที่ได้ใช้กล้องตรวจการในเวลากลางคืน ตรวจพบว่ามีเรือลำหนึ่งพายออกมาจากบริเวณดอนชะโนด มุ่งหน้ามายังฝั่งประเทศไทย โดยในเรือนั้นมีชายทั้งหมด3คนนั่งมากับเรือ เมื่อมาถึงบริเวณฝั่งประเทศไทย บุคคลจำนวน2คนได้แบกกระสอบปุ๋ยสีฟ้าลงจากเรือจำนวน1กระสอบ ทางเจ้าที่ที่ทำการซุ่มอยู่ที่บริเวณดังกล่าว ก็ได้มีการแสดงตัวเป็นเจ้าที่เพื่อจะทำการตรวจค้น เมื่อบุคคลทั้งสองเห็นเจ้าหน้าที่จึงได้ทิ้งกระสอบปุ๋ยและพากันหลบหนีไป โดยอาศัยความมืด จากการจับกุม ส่วนชายอีกหนึ่งคนนั้นที่รออยู่บนเรือก็ได้ติดเครื่องยนต์เรือและขับออกไปยังทิศทางของดอนชะโนดฝั่งลาวทันที ทางเจ้าที่จึงได้เข้าตรวจสอบกระสอบปุ๋ยดังกล่าวพบว่าเป็นยาเสพติดประเภทที่1หรือยาบ้า จึงได้นำของกลางที่มาที่กองร้อยทหารพรานที่ 2305 เพื่อทำการตรวจนับ และจากการตรวจนับพบว่าเป็นยาบ้าจำนวน 80 มัด หรือประมาณ 160,000 เม็ด และนำของกลางนั้นส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรชานุมาน เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ ประวัตินิธิเตชะยศกุล ภาพข่าว สามารถเมฆเจดี รายงาน นิว 24 สถานีประชาชน